โรงเรียนอนุบาลอุดรธานี ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถนนศรีสุข ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี
ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่หน้าห้องเรียนของระดับประถมวัยค่ะ น้องๆจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตามไปชมกันเลยค่ะ
การจัดการศึกษาในระดับปฐมวัย โรงเรียนได้พัฒนาเด็กปฐมวัยโดยมีพัฒนาการในทุกด้านสูงกว่าค่าเป้าหมายในระดับยอดเยี่ยม ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เด็กมีความสามารถในการคิดที่เป็นพื้นฐานการเรียนรู้จากประสบการณ์ด้วยกิจกรรมตามแนวสเต็มทุกห้องเรียน เด็กกล้าพูด กล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม มีทักษะการสื่อสารเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดี มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้อย่างมีคุณภาพ ครูผู้สอนได้รับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จัดสภาพแวดล้อมและมีสื่อที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ของเด็ก มีมุมประสบการณ์หลากหลาย มีสื่อการเรียนรู้ สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับเด็ก มีระบบบริหารคุณภาพที่เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม โดยการสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครอง เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันในการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก
การบริหารและการจัดการทำให้คุณครูมีการจัดประสบการณ์ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญที่ดีเลิศ ไปดูกันเลยว่าคุณครูจะมีแนวทางการสอนน้องๆอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ครูมีการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กพัฒนาการครบทุกด้านอย่างสมดุล เต็มศักยภาพ ผ่านกิจกรรมหลัก หก กิจกรรมได้แก่ หนึ่ง เคลื่อนไหวและจังหวะ สอง เสริมประสบการณ์ สาม ศิลปะสร้างสรรค์ สี่ เล่นตามมุม ห้า กลางแจ้ง หก เกมการศึกษา มีการจัดประสบการณ์แบบ Active Learning เด็กได้รับประสบการณ์ตรงจากการเล่นที่หลากหลาย มีกิจกรรมสเต็มทุกห้องเรียน ครูทุกคนร้อยละหนึ่งร้อยทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาเด็กปฐมวัยในชั้นเรียน ประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริง และนำผลการประเมินพัฒนาการเด็กไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์และพัฒนาการเด็ก ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาและประเมินพัฒนาการเด็ก
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าห้องเรียนของเพื่อนๆชั้นประถมศึกษา เพื่อนๆชั้นประถมศึกษาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ
คุณภาพผู้เรียนในระดับประถมศึกษา มีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ความสามารถ เต็มตามศักยภาพของผู้เรียน นักเรียนผ่านการวัดประเมินผล ตามตัวชี้วัดของหลักสูตรทุกตัวชี้วัด ระดับดีหรือระดับสามขึ้นไป ผู้เรียนทุกคน รวมถึงเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ สามารถอ่านออกเขียนได้ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ผู้เรียนเกิด Active Learning และร่วมกิจกรรมอย่างมีความสุข จากการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน คิด วิเคราะห์เพิ่มขึ้น และมีความพร้อมเข้าสู่ระดับการศึกษาที่สูงขึ้น ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ความมีวินัย มีจิตสาธารณะ และสุขภาวะทางด้านร่างกายที่เหมาะสมตามพัฒนาการของผู้เรียน โดยประเมินผ่านรูปแบบที่หลากหลาย หรือโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน เป็นต้น
คุณภาพผู้เรียนที่ดีเลิศย่อมมาจากการบริหารและการจัดการที่ดีเลิศจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
โรงเรียนมีกระบวนการบริหารจัดการและการพัฒนามาตรฐานการศึกษา โดยยึดหลักการกระจายอำนาจ และหลักการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ โดยแบ่งโครงสร้างเป็น สี่ กลุ่มงาน ได้แก่ ฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารทั่วไป โดยใช้การบริหารตามกระบวนการควบคุมคุณภาพ พี ดี ซี เอ จัดทำโครงการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมผู้ปกครอง เพื่อให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการวางแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
การบริหารและการจัดการที่ดีเลิศทำให้คุณครูสามารถมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ดีเลิศเช่นกัน ไปดูกันเลยว่ามีกระบวนการอย่างไรตามมาเลยค่ะ
การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ แบบ Active Learning โดยจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้ฝึกทักษะกล้าแสดงออก การจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษา การจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ไอ เอส กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ที่ให้ผู้เรียนได้กำหนดกิจกรรมที่ตนเองต้องการ เรียนรู้ในหลาย ๆ กิจกรรม เช่น กิจกรรมกีฬา กิจกรรมการงานอาชีพ เป็นต้น
โรงเรียนอนุบาลอุดรธานี มีการบริหารและการจัดการที่ดี ทั้งในระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา โรงเรียนจะมุ่งมั่นและพัฒนาในด้านต่างๆ เพื่อความก้าวหน้าทางการศึกษาที่ดียิ่งขึ้นในอนาคตต่อไปค่ะ